สวัสดีครับ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่าน พบกับผมนนท์นาวินอีกเช่นเคย ในเรื่องเล่าจากสนามรบ เราก็มาพบกันเป็นประจำ ในช่วงบ่ายๆของทุกวัน ไม่เว้นวันหยุดราชการ นะครับ สำหรับคลิปนี้ ผมจะพาพี่น้องไปพบกับเรื่องราวของอาสาสมัครฐานพรานลือกันฤทธิ์และอาสาสมัครฐานพรานพยนต์ศิริลาวัลย์ ซึ่งน้องทั้งสองนั้น เป็นฐานพรานรุ่นน้องของแอดมิน แต่ว่าได้พลาดท่า นะครับจบชีวิตลง บริเวณเนิน สี่ศูนย์แปด ช่องบก ซึ่งอาสาสมัครฐานพรานลือกันฤทธิ์กับอาสาสมัครฐานพรานพยนต์ศิริลาวัลย์นั้น ก็ได้เดินทาง เข้ามาร่วม ปฏิบัติการรบที่ชคห้าหนึ่งสามค่ายปักธงชัยอำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมา เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบแปด นะครับหลังจากที่ น้องทั้งสองฝึกจบ ก็ได้บรรจุ ลงในส่วนกำลังรบสังกัดกองร้อยทหารพรานจู่โจมที่เก้าหกห้าพรานหนุ่มฤทธิไกร จากนั้น ก็ได้รับคำสั่งให้เดินทางไปปฏิบัติภารกิจ ในพื้นที่ตำบลบ้านวังหมี บ้านท่าวังไซบ้านคลองสะท้อนอำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมา สถานการณ์ในขณะนั้นนะครับพื้นที่แถบนั้น เป็นพื้นที่สีชมพู เราใช้ชีวิตอยู่ในพื้นที่แถบนั้นก็นานหลายเดือน นะครับพอต้นปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า กองร้อยฐานพรานจู่โจมที่เก้าหกห้าพรานหนุ่มฤทธิไกร ก็ได้รับคำสั่งให้เดินทางไปปฏิบัติภารกิจ ในพื้นที่ เนินสามร้อย ฐานพลานกงเกวียน นะครับ ซึ่งตั้งอยู่ที่ตำบลดงประดิษฐ์อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีเป็นชายแดนไทยที่ติดต่อกับประเทศกัมพูชา นะครับ จากการปฏิบัติภารกิจในปีพศสองพันห้าร้อย ยี่สิบเก้า นั้น นะครับก็มีการปะทะกันเป็นละลอกละลอก นะครับ แล้วก็ในช่วงของปลายยุทธการก็มีพี่น้องกองร้อยฐานพรานจู่โจมที่เก้าหกห้า พรานหนุ่มฤทธิไกร ได้เกิดยิงปะทะกับทหารเวียดนามของเฮงสำลิน จากนั้นก็ได้เหยียบกับระเบิด พิการทุพพลภาพไปสองนายก็คืออาสาสมัครทหารพราน สาครเกตสมแล้วก็อาสาสมัครทหารพรานตองหล่อจิต นะครับสาครนั้นเป็นคนในพื้นที่จังหวัดอุดรธานี ส่วนอาสาสมัครทหารพรานตองหล่อจิตนั้น ภูมิลำเนาบ้านเกิดอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรี นะครับ นี่คือช่วงแรก ของยุทธการ ดี แปด ในปีพศสองพันห้าร้อย ยี่สิบเก้า การเดินทางไปครั้งนั้น ขึ้นปฏิบัติภารกิจ นะครับขึ้นการควบคุมการบังคับบัญชากับส่วนแยกที่สิบเจ็ด ชก.พานภูหลวงซึ่งมีท่าน ร้อยโทบรรจงช่างมาศ เป็นผบชก.ในขณะนั้น นะครับพอช่วงปลายปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า กองร้อยฐานพรานจู่โจมที่เก้าหกห้า พรานหนุ่มฤทธิไกร ก็ได้มีคำสั่งจากหน่วยเหนือบอกว่า ให้จบภารกิจเดินทางกลับไปที่ชคห้าหนึ่งสามค่ายปักธงชัยอำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมา แต่พอต้นปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบ นะครับกองร้อยฐานพรานจู่โจมที่เก้าหกห้า พรานหนุ่มฤทธิไกรกองร้อยฐานพรานจู่โจมที่เก้าห้าแปด อินทรีเหินกองร้อยฐานพรานจู่โจมที่เก้าห้าสองเฮาดง กองร้อยฐานพรานจู่โจมที่เก้าสี่ศูนย์พานุมาตร ก็ได้มี คำสั่งให้เดินทางไปปฏิบัติภารกิจ ในพื้นที่เนินสี่ศูนย์แปดช่องบก นะครับการเดินทางไปในครั้งนี้ ก็ขึ้นยุทธการกับหน่วยเฉพาะกิจพรานดง ส่วนแยกที่สิบหก โดยมีท่าน ร้อยโทดำริจรดล เป็นหัวหน้าหน่วยเฉพาะกิจในขณะนั้น นะครับ ในช่วงแรกๆของสถานการณ์ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น นะครับ แต่พอวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยสามสิบ วันนั้น นะครับกองบัญชาการกองทัพภาคที่สอง เขาก็บอกว่า ให้กองร้อยฐานพรานจู่โจมที่เก้าหกห้าพันหนุ่มฤทธิไกรนะครับแล้วก็ให้กองร้อยฐานพรานจู่โจมที่เก้าสี่ศูนย์พานุมาตรกองร้อยฐานพรานจู่โจมที่เก้าห้าสองเห่าดงกองร้อย ทหารพรานจู่โจมที่เก้าห้าแปดอินซีเหิน นะครับ ไปบล็อกทางด้านหลังของเนินสี่ศูนย์แปดช่องบก วันนั้นตามที่ผมเคยเล่านะครับเป็นยุทธการใหญ่ นะครับ เราขึ้นตีที่เนินสี่ศูนย์แปดช่องบกหลายครั้งหลายคา แต่ไม่ประสบผลสำเร็จในภารกิจ นะครับเราไม่สามารถต่อกรกับกองกำลังทหารเวียดนาม เฮงสำลินได้ สถานการณ์ในวันนั้นนะครับทางด้านหน้า ก็ลุกคืบ เข้าไปในพื้นที่หลังจากสิ้นเสียงของเอ่อเครื่องบินรบของ เอฟ ห้า นะครับเขาโปรยระเบิดกึ้ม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 ในพื้นที่ พอสิ้นเสียงจากระเบิดจากเครื่องบินรบขนาด เอฟ ห้า ของกองทัพอากาศไทย หน่วยฐานปืนใหญ่จากบ้านเก่าขามจากบ้านโพนทองอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีก็ยิงเข้าไปในพื้นที่ การสู้รบในวันนั้นเป็นไปอย่างดูเดือดเลือดพล่าน นะครับโดยมีกำลัง กองพันทหารราบที่สิบหกค่ายบดินทร์เดชา นะครับทหารรอยี่สิบสามพันสี่นะครับจากจังหวัดบุรีรัมย์กรมทหารพรานที่ยี่สิบหกกองทหารพรานที่ยี่สิบเอ็ด นะครับแล้วก็หน่วยรบพิเศษจากศูนย์สงครามพิเศษจังหวัดลพบุรี แล้วก็ทหารพรานจู่โจมจากโชคห้าหนึ่งสามค่ายปักธงชัย นะครับก็ปฏิบัติภารกิจร่วมกันแต่สถานการณ์ในวันนั้นครับทหารพรานจู่โจมจากโชคห้าหนึ่งสามค่ายปักธงชัยส่วนหนึ่งนะครับก็ลุกคืบจากทางด้านหน้า ส่วนกองร้อยทหารพรานจู่โจมที่เก้าหกห้าพันหนุ่มแล้วก็พี่น้อง อีกหลายกองร้อยก็ขึ้นทางด้านหลังนะครับภารกิจคือ ป้องกันการส่งกำลังเข้ามาเสริมของเวียดนามคือเราบล็อกทางด้านหลังเนี่ยไม่ให้ทหารเวียดนามเนี่ยส่งอาวุธยุทโธปกรณ์หรือส่งกำลังสนับสนุนเข้ามาในพื้นที่ได้ นะครับการต่อสู้ในวันนั้นยืดเยื้อยาวนานหลายชั่วโมง นะครับ ครั้งแรกๆก็ไม่มีผู้ใดเป็นอะไรแต่ว่าพอใกล้ๆมืดค่ำ นะครับ ทางด้านหน้าเขาก็บอกว่ายึดเนินสี่ศูนย์แปดช่องบกได้แล้วพี่น้องทหารไทยทุกคนทุกหน่วยทุกเหล่านะครับก็ยกมือชัยโยโห่ร้องบอกว่าเรายึดได้แล้วเรายึดช่องบกเนินสี่ศูนย์แปดได้แล้วช่องบกกลับมาเป็นของประเทศไทยแล้ว นะครับ เรายึดได้เพียงแป๊บเดียวเหมือนกับวันที่สิบสี่เมษายนสองพันห้าร้อย สามสิบนะครับ แป๊บเดียวนะครับจากนั้น ปืนใหญ่จาก ฝั่งประเทศกัมพูชานะครับเป็นของกองกำลังทหารเวียดนามเขายิงโปรยเข้ามาที่เนินสี่ศูนย์แปดช่องบก นะครับฝั่งเราก็ลุกเข้าไปไอ้กำลังของทหารเวียดนามเฮงสำลีส่วนหนึ่งพยายามจะ ลงจากเทือกเขาไปทางด้านหลังนะครับก็ไปเจอกับทหารพรานจู่โจมจากชคห้าหนึ่งสามค่ายปักธงชัยจากนั้นก็เกิดการดวลกันตะลุมบอลกันนะครับสู้รบกันอย่างหนัก นะครับฝ่ายเรานะครับก็พยายามจะลุกคืบขึ้นไปที่เนินสี่ศูนย์แปดช่องบก นะครับฝ่ายทหารเวียดนามนะครับเขาพ่ายจากด้านหน้าเขาพยายามจะถอนกำลังถอยหลบหนีเข้าป่า แต่มาเจอกองกำลังทหารพรานจู่โจมจากชคห้าหนึ่งสามค่ายปักธงชัยนะครับ ก็ไม่สามารถที่จะถอยล่นลงไปได้ ในขณะนั้นชุดปฏิบัติการกองร้อยทหารพรานจู่โจมที่เก้าหกห้า เก้าห้าแปด เก้าสี่ศูนย์ เก้าห้าสองก็พยายามลุกคืบเข้าไป นะครับในระหว่างการลุกคืบเข้าไปนั้นก็มีกำลังพลของกองร้อยทหารพรานจู่โจมที่เก้าห้าแปดก็ได้พลาดพลั้งเสียทีให้กับกองกำลังทหารเวียดนาม นะครับก็สองนายนะครับคนที่หนึ่งก็คืออาสาสมัครทหารพราน ดำเนินปัญญาดี นะครับแล้วก็จ่าสิบเอก อเนก อีกท่านหนึ่งนะครับก็ขออภัยที่จำชื่อท่านไม่ได้นะครับส่วนกองร้อยทหารพรานจู่โจมที่เก้าหกห้า พรานหนุ่มฤทธิไกร นะครับ ก็ได้พลีชีพณบริเวณนั้นจำนวนสองนายก็คืออาสาสมัครทหารพรานพยนต์ศิริลาวัลย์และอาสาสมัครทหารพรานลือกันฤทธิ์ เจ้าลือกันฤทธิ์ครับเป็นคนที่ อัธยาศัยดีมากนะครับ คือเป็นคนซื่อ นะครับพื้นเพเดิมอยู่ที่จังหวัดอุดรธานี ส่วน อาสาสมัครทหารพรานพยนต์ศิริลาวัลย์น้องมีภูมิลำเนา อยู่ที่จังหวัดแพร่ เป็นคนทางเหนือ นะครับ แต่ด้วยจิตใจที่มีความรักชาติศาสนา พระมหากษัตริย์ น้องก็ตัดสินใจเดินทางเข้าร่วมเป็นทหารพราน ค่ายปักธงชัย นะครับแต่น้องก็ไม่สามารถฟันฝ่าอุปสรรค ของชีวิตไปได้ น้องทั้งสองคน ก็ได้พลีชีวิต บริเวณแผ่นดินเนิน สี่ศูนย์แปด ช่องบก ตำบลโดมประดิษฐ์ อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานี นี่คือเรื่องราวเรื่องเล่า วีรกรรมของอาสาสมัครทหารพรานลือกันฤทธิ์และอาสาสมัครทหารพรานพยนต์ศิริลาวัลย์สังกัดกองร้อยทหารพรานจู่โจมที่ เก้าหกห้า พรานหนุ่มฤทธิไกร
ยังมั่นใจ รักชาติองอาจครัน